จบกันไปนะครับกับไทย ตกรอบไม่ได้ไปบอลโลกนะครับ เพราะ ลูกได้เสียของเราแพ้จีนนะครับ ยังไงผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับอิชิอินะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเปิดรายการนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับป่ะ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับ สิ่งที่อาจารย์อิชิอิต้องแก้ไขนะครับ คืออะไรพอ นึกขึ้นในหัวข้อแบบนี้หลายคนน่าจะหัวร้อนกับผมแน่ๆแต่ใจเย็นๆก่อนครับเพราะสิ่งที่อาจารย์อิชิอิต้องแก้ไขคือการที่ชอบโทษตัวเองและมองว่าเขาคือผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะครับมันอาจจะดูมีเหตุผลนะครับที่เขาต้องรับผิดชอบทั้งหมดเพราะเขาคือโค้ชแต่สำหรับผมอาจารย์อิชิอิไม่ควรขอโทษตัวเองมากเกินไปนะครับด้วยการสร้างผลงานระดับเอเชียด้วยการพัฒนาให้นักบอลไทยเล่นให้ดีที่สุดจนนำมาสู่การสร้างโอกาสยิงประตูนะครับในหลายๆครั้งนะครับแต่ก็ไม่เข้ากันนะครับลองคิดดูนะครับโค้ชระดับนี้มีทีมใหญ่จองตัวกันเพียบนะครับต้องมาแบกรับผลงานของทีมชาติไทยในช่วงนี้ในสภาวะที่โครงสร้างฟุตบอลไทยยังไม่แข็งแรงในระดับเอเชียนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากในการทำให้เกิดขึ้นนะครับอาจารย์อิชิครับอาจารย์ต้องยอมรับว่าฟุตบอลไทยยังได้เท่านี้นะครับแม้จะพัฒนามาขึ้นแล้วก็ตามนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดอาจารย์อิชิได้คุมทีมชาติญี่ปุ่นและมาเจอสิงคโปร์การสร้างจังหวะยิงประตูมากมายแบบนี้ผมเชื่อว่าได้ประตูหลายลูกแน่นอนมันเป็นแบบคุณภาพนักบอลไทยที่ต้องพัฒนาครับผมว่านะซึ่งผมก็ตอบไม่ได้อีกว่าจะพัฒนาให้พร้อมสำหรับอาจารย์เมื่อไหร่นะครับแต่ผมทำได้แค่แนะนำเรื่องทิศทางแปดทิศทางนะครับ และมุมมองแบบ ลึกซึ้งนะครับนะครับมุมมองแบบ leasing บอลสนามใหญ่นะครับสิ่งที่อาจารย์ต้องเหนื่อยหน่อยคือแก้เกมทำงานหนักนะครับโดยการแก้เกมผมก็ว่าในการเปลี่ยนตัวในการเลือกผู้เล่นในความใจแข็งในการที่จะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนตัวผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะจากนัดที่เจอจีนกับนัดที่นั้นนี่นี่ก็แปรเปลี่ยนตัวแกนสำคัญได้เลยนะครับแค่เสี้ยววินาทีก็สามารถเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับยังไงก็อาจารย์อิชิก็ลองดูแล้วนะครับแต่ยังไงอาจารย์ก็ต้องเหนื่อยอยู่ครับว่านะในการที่พัฒนาบอลไทยในภายภาคหน้าจะไปบอลโลกก็ได้นะครับไม่แน่เพราะว่าบอลไทยชื่นชอบแชมป์และเงินรางวัลนะครับมากกว่าการพัฒนานักบอลให้มีคุณภาพตามสโมสรต่างๆนะครับจนมาถึง ทีมชาตินะครับและอีกหลายๆอย่างนะครับผมคิดว่าอาจารย์ก็ไม่สามารถพูดได้ทั้งที่อาจารย์รู้อยู่แล้วเต็มอกอาจารย์ก็คุมสโมสรในไทยลีกมานานนะครับแต่ก็ไงก็อย่างเดิมครับไม่ใช่ความผิดพลาดของอาจารย์ครับไม่ใช่ความผิดบอลไม่ใช่ความผิดไทยมันเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายเกี่ยวข้องกับวงการบอลไทยต้องมาคุยกันถ้าไม่อยากเห็นนักบอลไทยแฟนบอลไทยร้องไห้อีกเอาความจริงมากันและสร้างใจที่ทำให้เราได้ไปบอลโลกนะครับว่าแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยไปถึงไหนนะครับตอนนี้เล็งเห็นแก้เกมพัฒนาหรือยังครับลองมาดูคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่เขาว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผมเอามาเล่านะครับความที่เห็นแรกก็เลยบอกว่าลองเอาคำถามไปถามคนที่ไม่ใช่ดูเกมนะครับว่าเรา บุกกดดันสิงคโปร์โดยยิงไปทั้งหมด สามสิบหก ครั้งเราได้กี่ประตูโค้ชและทีมระบบการเล่นให้แล้วและเราก็เหนือกว่าขึ้นเกมบุกได้ดีกว่าบุกขึ้นไปมีโอกาสยิงถึง สามสิบหก ครั้งแต่ทำไมทำไม่ได้ตามเป้าหมายกองหน้าผมก็ได้หลายหลายลูกอยู่นะคนที่เห็นถัดไปก็ถ้าจะขอโทษควรโทษมาโน่นะครับโบกิ้งที่ทำให้เราแพ้จีนในบ้านแล้วอิชิอิเซนเซมาช่วยแก้ไขจากการหมดหวังนะครับจนมีความหวังขึ้นมาใหม่นะครับจนเกือบทำได้สำเร็จได้แค่นี้ผมว่าอาจารย์อิชิอิเขายอดแล้วนะครับแต่ในระยะยาวสมาคมควรปรับการพัฒนาบอลใหม่ทั้งระบบด้วยครับตามแนวทางเจแปนเวครับที่เห็นถัดไปครับศูนย์หน้าหลายจังหวะที่พลาดง่ายๆไม่น่าพลาดโค้ชอิชิอิวางแผนดีขนาดไหนทำให้โอกาสยิงตั้ง สามสิบห้า ครั้งไม่ควรโทษเองนะครับยอมเยอะเกินไปนะครับอาจารย์อิชิอิความเห็นไปก็แก้ไขพัฒนาอีกต่อไปทั้งทักษะและความสามารถเฉพาะตัวก็หลักคิดความเห็นถัดไปก็บอกอิชิอิควรมีผู้ช่วยที่คอยเตือนหรือเสนอแผนในเวลาคับขันนะครับวันนี้ผมก็ว่าน่าน่าจะโอเคนะครับความเห็นถัดไปก็บอกว่านัดที่แข่งกับจีนถ้าไม่เสมอนัดนั้นเปลี่ยนตัวมั่วจริงๆโดยความเห็นเขามาตอบกลับกันนะครับถ้าจะว่าแบบนั้นเราก็ไม่ควรแพ้จีนคาบ้านตั้งแต่นัดแรกแล้วครับอันนั้นฟิตมาโน่นะครับความเห็นถัดไปก็บอกว่าก็น่าจะใช้เพราะรูปเกมเล่นโอเคนะครับพอเปลี่ยนตัวก็เละเลยนะครับพลาดตอนเปลี่ยนตัวจริงๆครับผมว่าช่วงนั้นแต่ยังไงก็เชียร์ต่อไปความคิดเห็นถัดไปก็จะบอกว่าตั้งแต่อ่านข่าวเรื่องบอลมาโพสต์นี้ดีสุดนะครับความคิดเห็นต่อไปสู้ไปนะครับเกาหลีการละครครับความคิดเห็นถัดไปคนที่จะเป็นผู้นำอย่าไม่โทษคนอื่นแต่ท่านมองดูตัวเองว่าผิดพลาดตรงไหนรับไปพิจารณาท่านเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะสำหรับอิชิว่าว่าอย่างนั้นครับเพราะตอนที่ผมดูมาโน่นะถึงจะแพ้ถึงอะไรก็ไม่เคยโทษตัวเองนะครับแต่ยังไงอิชิเขาก็มีสปิริตนะครับความคิดเห็นถัดไปน่าสงสารเขานะครับให้ดีเขาเท่ากับมาล้างขี้ให้มาโน่นัดนั้นถ้ามาโน่ไม่พาไปแพ้จีนรับประกันเลยว่าไม่ตกรอบแน่นอนครับแต่อย่างว่าไปมันก็ธรรมดาครับบอลไทยก็อย่างเงี้ยครับมีผิดพลาดแล้วก็ผิดหวังเป็นธรรมดายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมเพื่อรับรู้ข่าวสารของของผมด้วยครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย